มาดูความเป็นอยู่ของควายนะคะ เขาอยู่เป็นคู่ๆ เลย วาเลนอยู่กับแม่นับตัง นี่แก้วตาอยู่กับแม่งามตา น้ำว้าอยู่กับแม่งามใจ เขาอยู่กันเป็นคู่ๆ เลยนะคะ ใบตองอยู่กับแม่กล้วยหอม แล้วไปโน่น เจ้าก้านกล้วยอยู่กับแม่พูนทรัพย์ ขยับไปทางนี้ แม่หมอนทองกับชบาแก้ว เขาอยู่เป็นคู่แม่ลูกนะ น่ารักจัง เขาอยู่เป็นคู่ เขาหากินอยู่เป็นคู่ๆ นะคะ นี่คือแก้วตากับงามตานะคะ แม่กับลูกเนาะ ข้างหลังคือใบตอง แม่กล้วยหอม เขาอยู่กันเป็นคู่น่ารักมาก ชีวิตแบบเป็นคู่แม่ลูกแม่ลูกอ่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ นี่คือน้ำว้ากับแม่งามใจ เราอยู่กับเขาทุกวัน เราสังเกตชีวิตเขา เราจะรู้นะคะ เขาก็มีความรักแบบครอบครัวแบบแม่ลูก เป็นชีวิตที่น่ารัก หากินเป็นคู่ๆ นะ น่ารักจังเลยเด็กๆ ท้องฟ้าก็สวยนะวันนี้ ท้องฟ้าสวยมาก แดดแจ่ม ท้องฟ้าสวย ตอนนี้ 4 โมงเย็น น้องแก้วตา พี่ดงไปเล่นกับน้องแก้วตา มืด สะท้อนแสงมืดนะ ใบตอง ใบตอง นั่น ใบตองมองแล้ว อยากเล่น ใบตอง <laughs> ใบตองน่ารัก น้ำว้า หม่นหากินหยังลูก สัตว์กินพืชเขาจะรู้ว่าชนิดไหนเขากินได้กินไม่ได้นะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ น้องน้ำว้าโตแล้ว โตแล้ว โตแล้ว โตไว ดูบรรยากาศตอนเย็นๆ นะคะ ดูท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามมาก ดูเด็กๆ แทะเล็มหญ้าตอนเย็นค่ะ บรรยากาศดีจัง